ท่านวัชระครับเชิญฮะ
ท่าน ประธานที่เคารพ กระผมนายวัชระเพชรทอง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์นับประเทศเป็นเขตเลือกตั้งในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมประท้วงท่านประธานเป็นลำดับแรก คือประท้วงตามข้อบังคับการประชุมร่วมรัฐสภาข้อห้า ท่านประธานก็คงทราบ และทำไมผมถึงประท้วงท่านประธาน เพราะท่านประธาน ไม่ได้ตักเตือน จ่าสิบตำรวจประสาทชัยศรีษะประธานโทษประสิทธิ์ คือท่าน ท่านประธานครับ ท่าน ผิดข้อบังคับข้อสี่สิบสามวรรคสองถ้าไม่เชื่อท่านประธานอ่านดูครับเสียดสี บอกว่า แสดงความโง่ บอกบอกว่าเจตนาโง่บอกว่าเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคฝ่ายค้านจากสามจังหวัดภาคใต้เจตนาโง่ตรงนี้เสียดสีอย่างชัดเจนครับท่านประธานและเป็นการหมิ่นประมาทด้วยท่านประธานที่เคารพ ผมจึงอยากกราบเรียนท่านประธานว่า ท่านประธาน ต้องให้จ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ซึ่งถูกชัยศีรษะแล้ว ถอนคำพูด
ท่านครับท่านท่านท่านวัชระคือคือ
คือ ครับ
คือเรื่องเรื่องเนี้ยมัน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 เกิดขึ้นหนหนึ่งแล้วท่านได้ถอนแล้วนะครับผมก็
อันนี้ต้องถอนใหม่ครับ
เมื่อเมื่อกี้ก็ไม่ถึงกับ ไม่เป็นไรนะครับท่าน
ไม่ได้ครับท่านให้สสรัฐบาลมาด่าฝ่ายค้านว่า เจตนาโง่อย่างนี้ไม่ได้ครับ ผิดข้อบังคับข้อสี่สิบสามวรรคสองผมในฐานะนิติศาสตร์บัณฑิตรามคำแหงขอยืนยันครับ
อ่าถ้างั้นเมื่อกี้
ประสิทธิ์ถอนเถอะเพื่อน
ท่าน
แต่เราพวก
ท่านท่านประสิทธิ์ท่านท่านประสิทธิ์ช่วยเหลือหน่อยนะครับนะครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ชัยศรีษะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจังหวัดสุรินทร์ ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ความจริงแล้วเนี่ยผมเป็นคนตรงไปตรงมานะครับ ผมต้องขอชื่นชมอ่ะคุณศรีสมรเนี่ยที่ท่านประธานได้ชื่นชมผมนั่งชื่นชมอยู่ในใจ
ท่านประธานนอกประเด็นครับ
นะครับ คนที่อภิปรายอยู่ในประเด็นอย่างนี้พรรคประชาธิปัตย์ผมต้องชื่นชมแล้วก็ผมเชื่อว่าชาวบ้านที่ฟังอยู่ก็ต้องชื่นชมเขา
อ่ะ โอเคครับท่านอธิบาย
ส่วนนายวัชระนี่จริงๆแล้วเขาไม่มีส่วนได้เสียเลย
ท่านประธานครับ
ท่านท่านท่านประสิทธิ์นะ ท่านท่านอธิบายแล้วนะไม่ไม่ ถอนนะครับไอ้ไอ้คำว่าโง่โง่อะไรนะไม่เอานะฮะ
ท่านประธานให้ผมถอนตรงไหนนะฮะ
ท่านพูดใช่ไหมล่ะครับเมื่อกี้
คุณวัชระนี่ไม่ได้เป็นผู้เสียหายและผมไม่ได้ว่าเขาผมว่าคนโน้นต้องให้คนโน้นพูดไม่ใช่ วัชระว่าผมนี่จ่าประสาทนี่จะต้องถอนไหมเนี่ย
เอาผมพูดผิดจำผิดขออภัยครับ
คนสุรินทร์เขาไม่โง่หรอกเขาเห็นว่า
อ่า เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ ท่านประสิทธิ์ท่านประสิทธิ์ไม่ไม่พูดคำว่าโง่นะครับนะครับถอนเถอะครับนะครับแล้วเมื่อกี้ท่านวัชระพูดอะไรนะเดี๋ยวเอาเอาของท่านก่อน ถอนเถอะครับ เราเราไม่พูดคำว่าโง่กันนะฮะ
อ่า
ครับ
คุณวัชระเนี่ยไอ้หน้าคางคก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านท่าน ท่านท่านประสิทธิ์ช่วยถอนเมื่อกี้ก่อนโง่ไม่เอาฮะ
ก่อนจะให้ผมถอนต้องให้ผมพูดก่อนเนี่ยท่านประธาน
เออไม่ได้เอาเอาเลยละครับถอนเลยครับเมื่อกี้พูดแล้วชี้แจงแล้วนะครับครับ
แล้วอยู่ๆอยู่ๆท่านประธานจะให้ไอ้หน้าคางคกมาว่าผมจ่าประสาทได้เหรอฮะ
ขอเถอะครับ ขอเถอะครับท่านสิทธิ์ ไม่ไม่เป็นไรฮะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อเชิญเชิญเชิญขอขอท่านประสิทธิ์ช่วยเมื่อกี้เอาถอนคำว่าโง่ออกซะก่อน
ผมถอนได้คำว่าโง่ผมถอนได้
ครับ
ไม่มีปัญหา
ครับท่านขอบคุณนะ
แต่ว่าท่านประธานอย่าให้คนหน้าคางคกอย่างนี้ลุกขึ้นมาว่าผมนะนี่
ขอบขอบคุณนะท่านสิทธิ์
แต่บ้านผมก็เรียก
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วคราวนี้ท่านประสิทธิ์จะว่าอะไรก็ว่ากันเมื่อกี้ถอนแล้วนะ โอเค
เดี๋ยวผมว่า ท่านประธานที่เคารพ
อ่าท่านประสิทธิ์มีอะไรตอนนี้อ่ะ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกระผมจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ชัยศรีศักดิ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจังหวัดสุรินทร์ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมประท้วงผู้อภิปรายและประท้วงท่านประธานนี่ผมประท้วงตามข้อบังคับ เสร็จแล้วอยู่ๆมีสมาชิกคนหนึ่งชื่อวัชระหน้าคางคกเนี่ย จึงบอกว่าเกลียดทักษิณนักหนาแต่ในรูปรถมีแต่รูปทักษิณทั้งนั้นนะ เอาเกลียดยังไงมีแต่ท่านทักษิณนี่จะเป็นจะตายแล้วเนี่ย
ไปยาวแล้วท่านพอเถอะ ท่าน ท่านวัชระมีอะไรฮะ
คือท่านประธานที่เคารพ ผมวัชระเพชรทองบัญชีรายชื่อประชาธิปัตย์นับประเทศเป็นเขตเลือกตั้งในฐานะสมาชิกรัฐสภา ท่านประธานครับ ท่าน ประสิทธิ์ ชัยศรีษะ ได้ผิดข้อบังคับข้อ สี่สิบสาม วรรคสองกล่าวหากระผม ว่าหน้าคางคก จริงๆแล้วท่านประธานครับ หน้าคางคกนี่เป็นฉายาของคุณจตุพรพรหมพันธ์ คุณจตุพรเสียหายแล้วเมื่อคุณจตุพรเสียหายผมวัชระเป็นเพื่อนเก่าคุณจตุพรก็ต้องลุกขึ้นมาประท้วง ท่านประธานครับกรุณาถอนครับผมว่าหน้าคางคกพาดพิงคุณจตุพรพรหมพันธ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ถอนครับ ท่านประธานต้องให้ถอนครับเพราะคุณจตุพรเสียหายครับ คุณจตุพรเสียหายครับหน้าคางคกนี่คุณจตุพรจริงๆเลยครับ
เอาเอาเอางี้เอางี้ ท่านไม่อยู่ในห้องนี้เอาเอาเฉพาะที่ท่านวัชระเสียหาย
ครับ
จะจะให้ถอนอะไรฮะ
คือท่านก็รู้อยู่แล้วว่าควรจะถอนอะไรเพราะไม่งั้นจตุพรพรหมพันธ์เสียหายครับ
ไม่เอาไม่เอาคนคนนอกเราไม่พูดถึงนะท่านไม่อยู่ตรงนี้ ตกลง
คุณจตุพรพรหมพันธ์เสียหายตรงไหนนี่คุณจตุพรอยู่ข้างนอกไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย ท่านประธานจะเชื่อผู้อภิปรายบ้าๆอย่างนี้เหรอฮะท่านประธาน
ท่านประธานครับผมไม่น่าเชื่อว่าประชาชนชาวสุรินทร์เลือกมา
เอาเอาเอางี้เอางี้ท่านประสิทธิ์ เดี๋ยวครับททีละท่านนะครับทีละท่านครับประท้วงพร้อมกันผมวินิจฉัยไม่ถูก
มันไม่เกี่ยวอะไรเลยกับคุณจตุพร
ท่านท่านประสิทธิ์ครับ
ครับ
หน้าคางคกถอนนะครับ
ทำเขาต้องถอนคำว่าจ่าประสาทก่อนเนี่ยเอาผมจะได้ถอนหน้าคางคกเอา
เดี๋ยวนะฮะ
เพราะคำว่าผมจ่าประสาทอ่ะ
เอาเอาเอาที่เขาประท้วงท่านก่อน
เขาประท้วงผมและลุกขึ้นมาหาว่าผมเป็นจ่าประสาท
เอาเอาเอาเรื่องนี้ก่อนเอาหน้าคางคกก่อนท่านถอนก่อนนะ
เขาพูดจ่าประสาทก่อนที่ผม
เชิญท่านท่านประสิทธิ์ เอางี้ท่านประสิทธิ์ถอนก่อนนะครับหน้าคางคกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวท่านประท้วงอันนี้ใหม่เดี๋ยวผมจะวินิจฉัย
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกระผมจ่าสิบตำรวจประสิทธิ์ชัยศีรษะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทย จังหวัดสุรินทร์ ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผู้ประท้วงที่ชื่อวัชระเนี่ยลุกขึ้นมากล่าวหาว่าผมเป็นจ่าประสาท
ผมกำลังวินิจฉัยอยู่นะครับ
และผมก็
รอเดี๋ยวครับ
ว่าเขาไอ้หน้าคางคก เขาผิดก่อนเขาถอนก่อนแล้วผมจะถอนทีหลังอ่ะไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยฮะ
ตกลงใครพูดก่อน ท่านวัชระรับไหม ท่านพูดก่อนหรือเปล่าครับ
ท่านประธานที่เคารพผมวัชระเพชรทองบัญชีรายชื่อประชาธิปัตย์ท่านประธานครับ ผมได้ขออภัยท่านจ่าประสิทธิ์ไปแล้วนะครับ
ขออภัยไม่ได้ต้องถอนไม่เกี่ยวกับขออภัย
และ คือท่านประธานที่เคารพครับพี่น้องประชาชนบอกว่าเป็นจ่าประสาท บอกให้ผมมาบอกจ่าประสาทให้เลิกประท้วงในสภาผู้แทนราษฎร
คือท่านพุทธิพงศ์รอเดี๋ยวนะครับผมทางนี้ยังไม่จบเลยฮะท่าน ท่านจะช่วยผมตัดสินเหรอ อาเชิญเลย
ท่านท่านประธานที่เคารพครับผมธนิพลชัยนันท์พรรคประชาธิปัตย์จังหวัดตาก ผมไม่บังอาจนะครับถ้าประธานจะบอกว่าผมช่วยท่านตัดสินเนี่ยผมเป็นไปไม่ได้เพราะท่านเป็นประมุขอยู่ขณะนี้ แต่ว่าถ้าท่านประธานจะเห็นนะครับ การประชุมขณะนี้เนี่ยมันเดินไปได้ค่อนข้างลำบากครับ เหตุผลของการเดินไปได้ค่อนข้างลำบากเนี่ยท่านประธานคงทราบว่าความต้องการของฝ่ายค้านเองกับวุฒิสภาครับ ก็คือเรื่องที่ต้องการให้มีการประชุมสี่ฝ่ายซึ่งทางรัฐบาลก็ไม่ยอม แต่ว่าผมเรียนอย่างนี้ครับท่านประธานเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยมันไม่จบง่ายหรอกครับแล้วมันจะทำให้ภาพของสภาเนี่ยเป็นภาพลบผมอยากจะให้ท่านประธานได้พักการประชุมครับแล้วก็เสนอให้มีการประชุมสี่ฝ่าย ขอความกรุณาท่านประธานนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยภาพของสภาจะแย่ไปกว่านี้ครับ
ขอบคุณครับ พักการประชุมครึ่งชั่วโมงครับ